สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Math Click by Dr. Bhum วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ เราจะมาหาว่า พื้นที่ของสี่เหลี่ยมทั้งคู่เนี่ยเราจะหากันได้อย่างไรนะครับ รูปทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะฮะส่วนขวามือก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับโอเคเราจะมาเริ่มพิจารณาที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวก่อนนะฮะ เริ่มต้นนะฮะเรา ขีดเส้นทแยงมุมนะฮะ ในแนวนอนก่อนนะฮะจะได้ว่าเส้นนี้ฮะสมมติให้มีความยาวเท่ากับ x นะครับ แล้วก็เส้นทแยงมุมแนวตั้งครับ ให้มีขนาดเท่ากับ y ครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถแบ่งสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้4รูปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ กลับด้านสามเหลี่ยมรูปที่1ครับไปประกบกับสามเหลี่ยมรูปที่2ครับ ทำกับสามเหลี่ยมรูปที่3ด้วยเหมือนกันนะฮะกับด้านสามเหลี่ยมรูปที่3ครับแล้วก็ไปประกบกับสามเหลี่ยมรูปที่4ฮะ เราจะได้ว่า จากสี่เหลี่ยมรูปว่าวฮะก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับที่มีความยาวของฐานเท่ากับครึ่งหนึ่งของ x ครับแล้วก็มีความสูงของสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ y ครับ ดังนั้นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี้ยฮะก็จะมี พื้นที่เท่ากับ เศษ1/2คูณ x คูณ y ครับโดยที่ x และ y เนี่ยเป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ ต่อมาครับพิจารณาที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับทำเช่นเดียวกันฮะ ขีดเส้นทแยงมุมครับ แนวแกนนอนครับให้กำหนดให้มีความยาวเท่ากับ x ครับ แล้วแกนตั้งครับกำหนดให้มีความยาวเท่ากับ y ครับ เราก็จะสามารถแบ่งสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้4รูปดังนี้นะฮะ ต่อจากนั้นครับ ทิป กับด้าน สามเหลี่ยมรูปที่1ครับแล้วเอาไปประกบกับสามเหลี่ยมรูป2ครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ทำเช่นเดียวกันครับกับสามเหลี่ยมรูปที่3ครับ เอาไปประกบกับสามเหลี่ยมรูปที่4ครับ ดังนั้นนะครับจากสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับเราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับที่มี ฐานกว้างเท่ากับครึ่งของ x ครับ แล้วก็มีความสูงของสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ y ครับ เราจึงสรุปได้ว่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรุ่นนี้ครับ มีพื้นที่เท่ากับ เศษ2คูณ x คูณ y ครับโดยที่ x และ y เนี่ย ก็คือเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับจะมีขนาดเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ โดยพื้นที่ของสี่เหลี่ยมทั้งคู่นะครับสามารถหาได้จาก เศษ1/2คูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ